ครับ
เรียนอยากรู้ภาษียังคาราคาซัง ข้าวของค้าขายก็ลำบากลำบนส่งออกก็มีปัญหาในล็อตใหญ่ที่สุดคือประเทศใหญ่สุด
ครับ
ประเทศเราเองในประเทศตอนนี้เรียนทราบข่าวมาว่า GDP ในประเทศ โอ้โห เป็นอันดับบ๊วยในเอเชียเลยใน Southeast Asia แล้วจะทำยังไงคะประชาชนปีหน้าไม่จนกรอบหรอคะ
ในอาเซียน บ๊วยในอาเซียนเนี่ย GDP บ๊วยในอาเซียนเนี่ยคนไทยยังไม่ชินอีกเหรอเพราะว่าบ๊วยกันมา10 ปีแล้ว นะครับจะบ๊วยอีกปีนึงก็เหมือนเดิมอะนะแสดงว่าเราเป็นคนคงเส้นคงวานะ
นี่พู ดเข้าใจหรือพูดด่าๆคะ
พูดเหน็บมาพูดเหน็บ
อ๋อเหน็บอ๋อเหน็บโอเคไม่ถึงด่าเหน็บ
เหน็บนะครับว่า เหน็บเฉยๆนะครับไตรมาสนี้ไตรมาสที่แล้วเนี่ยไตรมาส3เนี่ยเหลือ 1.2% ก่อนหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดก็
ค่ะ
2.8 เหลือ 1.2 พิเทพ GDP แล้วก็สภาพัฒน์ก็คาดว่าจะไตรมาสนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เหลือ
ค่ะ
0.6 1.2 ลดลงมา
ค่ะ
เตี้ยลงเลย
0.6 กระทรวงการคลังไม่ยอม เฮ้ยกระทรวงการคลังบอกว่าต้อง 1.1% ปีไตรมาสนี้3 เดือนหลังเนี่ยต้อง 1.1%
เน้นถามหน่อยเขาไม่ได้ทำงานร่วมกันเหรอคะ
ก็หน่วยงานรัฐต้องประสานกันไม่รู้นะผมคิดว่า น่าจะผมน่าจะ มองว่าน่าจะไปข้างๆของกระทรวงการคลังน่าจะโตกว่า 0.6%
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ